เต่าตุ่นกับกระจกวิเศษ ในป่าเขียวขจีแห่งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่งชื่อว่าตุ่นตาใส เขาเป็นเต่าที่มีจิตใจดี สุภาพและชอบช่วยเหลือสัตว์อื่นๆเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าเต่าตุ่นตาใสไม่เคยพอใจเลยก็คือตนเอง ข้าเชื่องช้าจัง ทำไมเปลือกของข้าดูไม่สวยเหมือนเปลือกหอยนะ ทำไมขาไม่เรียวยาวเหมือนยีราฟบ้างนะ ตุ่นตาใสชอบเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆ เขาจึงกลายเป็นเต่าที่เศร้าอยู่บ่อยๆ ทั้งที่จริงๆแล้ว เพื่อนๆทุกตัวต่างก็รักเขา มาวันหนึ่งนกฮูกแก่ผู้ฉลาดบินมาเล่าเรื่องราวลึกลับให้กับสัตว์ในป่าฟังว่า บนยอดเขาแห่งสายหมอกนั้นมีกระจกวิเศษที่สะท้อนให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้า เจ้าเต่าตุ่นตาใสได้ยินเข้า ตาก็โตด้วยความหวัง ถ้าข้าได้ส่องกระจกนั้น บางทีข้าอาจจะได้เห็นตนเองสวยงามขึ้นก็ได้ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทาง แม้เส้นทางจะชันและยากลำบาก ตลอดทางเขาช่วยแมลงเต่าทองให้ข้ามลำธาร ช่วยเก็บผลไม้ให้เม่นน้อย และแบ่งน้ำกับกระรอกที่กระหาย ทุกตัวขอบคุณเขา แต่เจ้าเต่าตุ่นตาใสก็แค่ยิ้ม เพราะใจของเขาจดจ่อกับกระจกวิเศษ หลังจากเดินทางหลายวัน เจ้าเต่าตุ่นตาใสก็ไปถึงยอดเขา ในโพรงไม้เก่าแก่มีกระจกวิเศษวางอยู่กลางแสงแดดอ่อนๆ เขาหอบเหนื่อยพลานมองกระจกด้วยใจเต้นแรง <sighs> ในที่สุดก็จะได้เห็นเต่าที่สวยสง่าเสียที แต่ทันใดที่เขาส่องกระจก สิ่งที่เห็นไม่ใช่เต่าที่รูปร่างเปลี่ยนไป ไม่ได้มีเปลือกเงาวาว หรือขาเรียวยาวอย่างที่คิด กลับเป็นภาพของเต่าตัวเดิม แต่เต็มไปด้วยแสงอบอุ่น มีภาพของเหล่าสัตว์มากมายรายล้อม ยิ้มให้กับเขาอย่างมีความสุข และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากกระจก เจ้า เจ้าคือผู้ที่มีจิตใจงดงาม เปลือกภายนอกนั้นไม่เคยเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าส่องแสง คือความดีที่อยู่ในตัวเจ้าเอง เจ้าเต่าตุ่นตาใสน้ำตาซึม เขาเพิ่งเข้าใจเป็นครั้งแรกว่า ความงามที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยตา แต่คือสิ่งที่ใจสัมผัส เจ้าเต่าตุ่นตาใสเดินทางกลับป่าด้วยหัวใจที่เบาสบาย เขากลับคงเป็นเต่าตัวเดิม เชื่องช้าเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เขายิ้มให้กับเงาของตนเองที่สะท้อนบนผิวน้ำ เปลือกของข้าอาจจะด้าน แต่ข้าภูมิใจในตัวของข้า เพื่อนสัตว์ในป่าเห็นเขากลับมา ต่างก็พากันวิ่งเข้ามากอด และไม่มีใครเลยที่คิดว่าเขาไม่สวยงาม แต่ในสายตาของทุกคน เจ้าเต่าตุ่นตาใสนั้นเป็นเต่าที่เปล่งประกายที่สุดในป่า และเจ้าเต่าก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเพื่อนๆเหล่าสัตว์ของเขาในป่า แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความงามที่แท้จริงมาจากจิตใจที่ดีและการกระทำที่มีน้ำใจ อย่ามองตัวเองจากเปลือกนอก จงมองจากสิ่งดีๆ ที่เจ้าทำไว้ให้โลก จบบริบูรณ์